เช้าวันนี้เรามาเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะและในเช้าวันนี้ก็ยังเป็นเดือนกุมภาพันธ์อยู่เราก็ยังฉลองความรักกันอยู่นะคะอย่างที่บอกเอาไว้ว่าเราจะพยายามที่จะฉลองให้ได้ตลอดทั้งเดือนเพื่อที่ว่าเมื่อเราฝึกทั้งเดือนแล้วการแสดงออกความรักจะเป็นนิสัยของเราติดตัวไปแล้วก็สามารถที่จะแสดงออกได้ตลอดไปโดยไม่มีอาการเคอะเขินนะคะให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ลูกขอบคุณที่วันนี้พระองค์ทรงโปรดประทับอยู่ณที่นี้เป็นครูสอนเราโดยผ่านทางองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงโปรดเปิดตาใจของเราออกให้ได้เห็นความจริงในพระวจนะขอพระองค์ทรงโปรดช่วยให้เราได้จดจำพระวจนะที่พระองค์ได้ทรงสอนไว้และนำไปประพฤติใช้ปฏิบัติได้และให้ชีวิตของเราเป็นที่ถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญแด่พระองค์ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน บางคนถามนะคะว่าทำไม สอนแต่เรื่องของความรัก แล้วก็ถ้าเกิดสังเกตได้นะคะจากวิดีโอสอนส่วนใหญ่ที่หญิงได้แบ่งปันไปมักจะเป็นเรื่องของความรักซะส่วนใหญ่มากเลย สาเหตุก็เป็นเพราะว่านี่เป็นบัญญัติข้อหลักที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้กับเราพระองค์ต้องการให้เรารักและธรรมชาติของพระเจ้าพระองค์บอกว่าพระองค์ทรงเป็นความรักและถ้าเราดูจากข้อพระคัมภีร์เวลาคริสเตียนออกไปประกาศเรื่องข่าวประเสริฐให้กับคนทั่วไปได้รู้ได้ยินเราก็จะประกาศให้เขาได้รู้ว่าพระเจ้ารักคุณนะ นี่คือข้อความหลักที่เรามักจะนำสื่อสารออกไป แต่กลับกลายเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้เราต้องกลับมาย้อนคิดดูนะคะว่าทำไมหลายครั้งเราพลาดที่จะแสดงออกความรัก ทั้งๆที่เรามักจะพูดถึงความรักทั้งๆที่เรารู้อยู่ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักทั้งๆที่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยให้เรารอดเพราะพระองค์ทรงรักเรา ทุกอย่างที่พระองค์ทรงทำผ่านทางความรักดังนั้นอะไรที่เป็นอุปสรรคทำให้เราไม่สามารถดำเนินในความรักได้อย่างที่เราควรจะทำช่วง2สัปดาห์ก่อนนะคะก็ได้พูดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเกี่ยวกับว่าเราจะแสดงออกความรักยังไงได้บ้างวันนี้เรายังอยากจะพูดต่อไปอีกหน่อยนึง ใครคะที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดเกี่ยวกับการแสดงความรัก เป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเจ้าพระองค์ทรงสมบูรณ์แบบที่สุดและพระองค์สำแดงความรักของพระองค์ผ่านทางการประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาให้กับเราให้พระบุตรของพระองค์ต้องมายอมทนทุกข์ทรมานและสิ้นชีวิตเพื่อที่เราทั้งหลายจะได้กลับไปเป็นลูกของพระองค์เพื่อที่เราทั้งหลายจะได้เข้าไปอยู่ในแผ่นดินที่พระองค์ทรงตั้งเอาไว้เพื่อบรรดาบุตรที่รักของพระองค์ดังนั้นเราซึ่งเป็นคริสเตียนตอนนี้เราสามารถที่จะแสดงออกความรักได้และอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเราไม่ควรดำเนินผ่านทางความรู้สึกว่าวันนี้ฉันรักฉันถึงแสดงออกวันนี้ฉันไม่รู้สึกรักฉันก็ไม่แสดงออก เราเป็นคริสเตียนเรารู้ว่าเราดำเนินตามความเชื่อไม่ใช่ตามที่ตามองเห็นและเรารู้ว่าความเชื่อเราสำแดงออกผ่านทางการแสดง ถ้อยคำออกมา เวลาที่เรายิ่งพูดออกมาเราจะยิ่งเชื่อตามนั้นเราจะยิ่งรู้สึกตามนั้นมากขึ้นดังนั้น เราอย่าตามความรู้สึกแต่เราเป็นผู้ที่กำหนดว่าความรู้สึกควรจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดเรายิ่งพูดบ่อยๆนะคะโดยเฉพาะคู่สามีภรรยาคู่แฟนกันหรือว่าเพื่อนกันถ้าเราบอกว่าฉันไม่รักเขาแล้วฉันหมดรักเขาแล้วเขาไม่น่ารักฉันไม่ทำอย่างนี้แล้ว นั่นหมายความว่าเรากำลังดำเนินตามที่ ความรู้สึกของเรา แสดงออกมาซึ่งความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลยเช้าขึ้นมาเราตื่นขึ้นมารู้สึกอย่างหนึ่งสายเรารู้สึกอีกอย่างหนึ่งแล้ว เราไม่ควรที่จะให้ความรู้สึกเป็นตัวกำหนดการแสดงออกของเรา แต่เราควรจะเป็นคนที่กำหนดความรู้สึกในการที่เราตื่นขึ้นมาเรากล่าวอยู่เสมอเรารักพ่อของเราเรารักแม่ของเราเรารักคู่สมรสของเราเรารักลูกของเรา และความรัก อย่างที่บอกไปตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดคือพระเจ้า พระองค์รักโดยที่พระองค์ไม่ดูว่าความประพฤติของเราเป็นอย่างไร พระองค์รู้ไหมว่าเราเป็นคนยังไงรู้ทั้งในที่ลับและในที่แจ้งพระองค์รู้หมดแต่พระองค์เลือกที่จะรัก และการแสดงออกความรักของพระองค์คือการให้ พระองค์ให้อากาศเราทุกๆวันพระองค์ประทานพระพรให้กับเรา พระองค์ดูแลปกป้องเราพระองค์ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาให้กับเรา พระองค์แสดงความรักให้กับเราเรื่อยๆให้โดยที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเราและด้วยความรักของพระองค์นี้เองถึงได้ชนะใจเราทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรารักพระองค์เราอยากจะทำดีตอบแทนกับพระองค์ไป ดังนั้นเราเองเป็นลูกแห่งความรักเรามีความรักอยู่ข้างในเรามีความสามารถในการที่จะแสดงออกความรักได้เราก็ควรที่จะเริ่มนะคะที่จะดำเนินตามที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างไว้คือการให้ก่อน ถ้าเราไปถามคนทั่วโลกคนจะบอกว่า ความรักคือการให้ ถ้าเราถามเขาต่อว่า แล้วอะไรที่ทำให้คุณตอนนี้รู้สึก ระหองระแหงหรือไม่มีความรักกับคนใกล้ตัวคุณเขามักจะตอบว่าเพราะเขาไม่ทำอย่างนี้ให้ฉัน เพราะเขาไม่ยอมแสดงออกอย่างนั้นให้ฉันเพราะว่าเขาน่าจะทำอย่างนี้ถ้าเขารักฉันจริงเขาควรจะทำอย่างนี้กลับกลายเป็นการเรียกร้องขึ้นมา ความรักที่แท้จริงคือการให้ถ้าเราเลือกที่จะทำตามอย่างองค์พระเยซูคริสต์ทำตามอย่างพระเจ้าของเราทำตามธรรมชาติที่อยู่ภายในเราถ้าเรามอบให้เสมอเราเลือกที่จะให้เรารักและเราอภัยเรารักและเราช่วยเรารักและเราหนุนจิตชูใจเขาเรารักและเราพยายามที่จะประคองเขาขึ้นมาความรักนั้นจะเปลี่ยนเขาเอง เราเป็นคริสเตียนเราควรที่จะมีการ พยายามนะคะที่จะแสดงออกความรักให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้และเมื่อเราทำออกมามากขึ้นเรื่อยๆเราจะเหมือนกับยอห์น ถ้าเป็นคริสเตียนเราจะรู้นะคะยอห์นตอนแรก ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์โกรธเกรี้ยวค่อนข้างที่จะโมโหเหมือนกันแต่ในที่สุดลงเอยตอนท้ายคนเรียกยอห์นว่าเป็นสาวกแห่งความรัก เพราะอะไร เพราะเขาเลียนแบบบุคคลที่เขาอยู่ใกล้ชิดมาก คริสเตียนทำไมเรารู้สึกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักในพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ประทานความรักให้แล้วคริสเตียนบางคนถึงขั้นอธิษฐานขอความรักมากขึ้นซึ่งจริงๆเราไม่ต้องอธิษฐานขอความรักมากขึ้นแล้วด้วยซ้ำไป แต่ว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าเอ๊ะ เรายังรักไม่ได้ทำไมเรายังไม่เหมือนพระองค์ ง่ายนิดเดียว ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะเป็นเหมือนพระองค์ ถ้าเราอ่านดูว่าสมัยพระเยซูทรงประทับอยู่บนโลกพระองค์ทำยังไงบ้างพระองค์แสดงออกอย่างไรพระองค์ตอบสนองกับสิ่งต่างๆอย่างไรถ้าเราอ่านบ่อยๆเราคุ้นเคยกับธรรมชาติของพระองค์เราคุ้นเคยกับนิสัยของพระองค์ เราจะเปลี่ยนเป็นเหมือนพระองค์เอง ดังนั้นหากวันนี้คุณมีความรู้สึกว่าทำไมคุณยังทำไม่ได้เหมือนกับที่พระองค์ทรงทำไม่ยากค่ะ เปิดพระคัมภีร์อ่านมัทธิวมาระโกลูกาและยอห์นอ่านบ่อยๆคุณจะพบว่าพระเยซูทรงปฏิบัติตนอย่างไร คุณจะได้เห็นว่าพระองค์มีนิสัยมีการแสดงออกมีการโต้ตอบยังไงและคุณสามารถเปิดดูได้ในหนังสือ1โครินธ์บทที่13ว่าความรักเป็นยังไง คุณสามารถเลือกทำสิ่งเหล่านี้ได้ตัวอย่างมีมากมายแล้วดังนั้นเมื่อคุณได้แสดงออกจากธรรมชาติข้างในของคุณ แสดงออกมาบ่อยๆมันจะกลายเป็นนิสัยเมื่อเป็นนิสัยคุณจะรู้ว่า คุณแสดงออกความรักโดยตามธรรมชาติของคุณและความรักตรงนี้ตามที่พระคัมภีร์บอกเอาไว้นะคะในฉบับภาษาอังกฤษบท1โครินธ์บทที่13ข้อ8ได้บอกเอาไว้ว่าความรักไม่มีวันสูญสิ้นในฉบับภาษาไทย ฉบับภาษาอังกฤษบอกว่าความรักไม่มีวันล้มเหลว ความรักสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ความรักจะเปลี่ยนแปลงคนรอบตัวคุณได้ความรักสูงสุดแล้วจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณได้ และเมื่อคุณดำเนินในความรัก คุณไม่ต้องห่วงแล้วว่าชีวิตนี้คุณจะดำเนินตามความเชื่อได้สำเร็จไหมเพราะความเชื่อทำงานผ่านทางความรักอะไรที่คุณอธิษฐานขออะไรที่เป็นความปรารถนาในใจของคุณอะไรที่คุณอยากจะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์มันจะสำเร็จลงได้เพราะความรักคือกุญแจที่ไขทุกอย่างให้ดำเนินได้เมื่อคุณรักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ สุดกำลังสุดความคิดเมื่อคุณรักพ่อแม่ให้เกียรติพ่อแม่ของคุณเมื่อคุณรักลูกรักคู่สมรสของคุณเมื่อคุณรักเพื่อนรักพี่น้องของคุณเมื่อคุณรักเพื่อนบ้านเหมือนกับที่คุณรักตัวคุณเอง ความรักนี้จะทำให้ชีวิตของคุณแต่ละวันมีแต่พระพรไหลล้น ในแต่ละวันคุณจะประสบแต่ชัยชนะในทุกๆด้าน จะไม่ใช่เรื่องลำบากไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องบากบั่นพยายามกัดฟันเลือดท่วมตัวอีกต่อไป ดำเนินชีวิตในแบบที่พระเยซูทรงดำเนินและสูงสุดเมื่อคุณดำเนินตามนั้นพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ได้รับพระเกียรติพระเจ้าจะได้รับคำสรรเสริญคนเมื่อมองมาที่เราเขาจะนมัสการพระองค์เขาจะเทิดทูนพระองค์เขาจะเห็นพระองค์ในเรามากยิ่งขึ้นเมื่อนั้นคุณสามารถกล่าวได้ว่าคุณเป็นตัวแทนที่ดีของพระองค์คุณเป็นคำพยานที่ดำเนินชีวิตอยู่จริงบนโลกใบนี้ของพระองค์ ให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะเราสรรเสริญพระองค์ด้วยกันสำหรับความรักที่มีอยู่ในเรา พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรักที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเราลูกขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นความรักและพระองค์ทรงสร้างเราขึ้นมาให้เป็นเหมือนกับพระองค์พระองค์ทรงโปรดประทานธรรมชาติแห่งความรักเอาไว้ในเราแล้วพระองค์ทรงโปรดประทานตัวอย่างคือองค์พระเยซูคริสต์ให้กับเราแล้วในพระคัมภีร์ลูกขอบคุณที่เมื่อลูกทั้งหลายดำเนินในความรักคนรอบตัวจะสัมผัสได้จะได้เห็นจะได้มีโอกาสลิ้มรสถึงความดีของพระองค์เขาจะเปลี่ยนแปลงมาเป็นเหมือนพระองค์ด้วยเขาจะถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญแด่พระองค์และทั้งหมดทั้งสิ้นที่ลูกดำเนินในความรักนี้เพื่อที่จะถวายพระเกียรติแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดใช้เราทั้งหลายให้เป็นตัวแทนแห่งความรักให้เราได้ก้าวออกไปและสำแดงความรักให้กับคนเป็นอันมากและด้วยความรักนี้จะเป็นกุญแจไขให้ความเชื่อที่เรากำลังใช้ความเชื่ออยู่นั้นเกิดผลอีกมากมายลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน ขอบคุณค่ะ